สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่น รวยสักทีนะคะ รวยสักที หลังจากที่ไม่ได้เอามาให้ท่านผู้ชม รับชมกัน เพราะว่าไม่เข้าแต่ว่าแอดคิดว่างวดนี้เข้านะคะ เลขหน้าปกของรวยสักทีนั้นเข้า เข้านะคะ เพราะว่าติดห้าเป็นเลขที่แอดชอบเนาะ เลขหน้าปกเด่นห้าสี่นะคะ เลขหน้าปกเด่นห้าสี่ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขหน้าปกเด่นห้าก็มี ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด เป็นเลขที่แอดชอบนะคะ ส่วนเลข สี่นั้นก็มี สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นะคะ นี่คือเลขเด่นเลขหน้าปกนะคะ เด่นห้านะคะ เด่นห้า และอีกหน้า ปกรองนะคะ แอดก็ชอบเอามาพิจารณาเนาะ โดยเฉพาะนี่สรุปพิเศษนี้เด่นห้า นะคะ เด่นห้า โดยเฉพาะเลขห้าสามนะคะ เลขห้าสามเป็นเลขที่แอดชอบเนาะ ไม่รู้ว่าเข้าหรือไม่งวดนี้ บางสำนักก็มาศูนย์ห้านะคะนี่ อันนี้ก็ศูนย์มาแรงเนาะ ศูนย์ศูนย์สี่ แต่ว่าแอดชอบศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้า นี่ค่ะ ศูนย์ห้าเจ็ดห้า ท่านชอบด้วยหรือไม่ เลขเด่นหนังสือหวยรวยสักทีนะคะ บางสำนักก็เด่นเจ็ดเนาะ อันนี้เขาดึงอะไรมานะคะ ดึงอะไรมา ดึงสี่ดึงหกมานะคะ ดึงสี่มีสี่ศูนย์สี่สี่ สี่หกนะคะ สี่หกแล้วก็ สี่แปด ส่วนดึงหกมาก็มี หกศูนย์หกสี่หกแปด แล้วก็ หกหก แล้วก็หกแปด เดี๋ยวใจลุงหวังเด่น สี่หกนะคะ ฝัน เป็นจริงเด่นห้าหก ชอบชอบตรงนี้นะคะ แอดชอบตรงนี้นะคะนี่ โดยเฉพาะเลขห้าสามเนาะ อาจารย์แก้วใจก็ยังเด่นสามห้าอยู่นะคะ แล้วก็เอาห้าไปวิ่งเนาะ หรือจะเป็นห้าห้าเจ็ด ค่ะ เจ็ดห้า ห้าเจ็ดเนาะ หนังสือหวยรวยสักที ตัวเด่นมักจะเข้านะคะ ตัวเด่น นี่ค่ะเด่นสี่เด่นหกอย่างนี้ นะคะ ส่วนเลขหน้าปกเด่น ห้าเด่นสี่เนาะ อาจารย์ทิพย์ก็ยัง ดึงห้ามาอยู่นะคะ โดยเฉพาะห้าสามเนาะ อาจารย์แว่นทิพย์ อาจารย์ทิพย์นะคะ มหาแดงห้าหกนะคะ มหาแดง อาจารย์แก้วเพชรดึงห้าหกมาเช่นกัน สิงหาชี้โชคดึงหกดึงเก้ามานะคะ เลขเด่นหนังสือหวยรวยสักที ก็จะมีหน้าไฮไลท์ที่แอดชอบเนาะก็คือ หน้าสรุปมาห้านะคะ อันนี้เป็น เลขปกของ เด่น สี่หกนะคะ เลข ปกของเจาะใจลุงหวังอาจารย์สุภโชคดึงสามห้ามา อาจารย์เรืองชัย ดึงสี่นะคะ ดึงสี่ เรืองชัยดึงสี่ อาจารย์อุดรบ้านผือนะคะนี่ อุดรบ้านผือ ดึงแปดกับหนึ่งมานะคะ ดึงแปดกับหนึ่งมา ท่านจะชอบเหมือนกับแอดหรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นหวยรายวันเนาะ บางสำนักจะดึงแปดกับหนึ่งมาอย่างอุดรบ้านผืออย่างนี้ ก็ดึงแปดกับหนึ่งมา แต่ว่าเจาะใจลุงหวังนั้นดึงสี่นะคะ ดึงสี่อาจารย์เรืองชัยก็ดึงสี่ อาจารย์สันติชัยก็สี่หน้านี้ก็เอาสี่มารวมกัน แต่ว่าแอดก็ชอบสามห้า นะคะ ชอบสามห้า อาจารย์อุดรบ้านผือดึงสี่หกมานะคะ ดึงสี่หกมา แอดคิดว่าเลขงวดนี้คงมีสี่ห้าหกเนาะ ท่านจะชอบด้วยหรือไม่ สี่ห้าหก อาจารย์หมอหนุ่มนะคะ ดึง สามสี่หกมานะคะ อาจารย์หมอหนุ่ม อาจารย์ปู่มหาธาตุเหนือดึงหกกับแปดมา ถึงงวดนี้จะมีหกนะคะ โชคกับดาวใต้ ดาวใต้ก็คือเลขห้าสามเป็นเลขที่แอดชอบเนาะ ถ้าหลักห้าก็มีห้าสองห้าสามห้าห้าห้าเจ็ดนะคะ ถ้าหลักสามก็มีสามสองสามสาม สามห้าแล้วก็สามเจ็ด อาจารย์อุดรบ้านบ้านผือมักจะเข้านะคะ แอดก็ยังชอบเลขสามห้าเหมือนเดิม ชอบสามห้าเหมือนเดิมนะคะ เลขของอาจารย์อุดรบ้านผือน่าจะเอาไปพิจารณาดูนะคะ ไม่แน่นะ อาจารย์ปู่มหาธาตุก็เช่นกันนะคะ บนเด่นหกกับแปดนะคะ ปู่มหาธาตุ แอดคิดว่า หกกับแปดต้องเข้าไม่บนก็ล่างเนาะ กระเต็นบอกโชคเด่นแปดเด่นหกนะคะ อันนี้เขาว่าเลิกล่างที่ว่าแอดว่า มาห้าสามนะคะ เลิกล่างนะคะนี่ บางทีเรามองไม่เห็นเนาะ นี่คือเลิกล่างก็คือเด่นห้ากับสาม ส่วนบนเด่นแปดกับหก ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นเลขงวดนี้ ก็คงไม่จะไม่พลาดเนาะ เลขหน้าปกที่เด่นห้า ซึ่งเป็นเลขที่แอดชอบมากที่สุดนะคะ และก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลขสามห้าห้าสามซึ่งตรงกับหลายสำนักเนาะแต่ว่ารวยสักทีนั้นเด่น เลขหน้าปกเด่นห้ากับสี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ